ทุกคนดูข้างหลังนี่นะครับเนี่ยโอ้โหยังสวยอะดูดิ
นะเหมือนอยู่ใน
เออ
ในในภพหนึ่งอ่ะอีกภพหนึ่งนะ
เห็นรากจะอยู่บนหัวเราไหม เนี่ยครับ จะอยู่ทุกจุดเลยนะที่เราเดินผ่านคิดเหมือนผมไหมครับว่า ผมคิดว่ารากตรงเนี้ยตรงเนี้ยอาจจะเป็นน้ำท่วมก็ได้นะ อย่างสวยครับทุกคนดูดิเนี่ยตอนนี้พวกเราอยู่ที่ไทรงามที่จังหวัดโคราชครับที่นี่เป็นจุดที่ว่ามีต้นไทรที่สวยที่สุดเดี๋ยวเราไปดูครับว่าสวยแบบไหนครับทุกคน
ไปชม
วันนี้ผมจะพามาชื่นใจที่จังหวัดโคราช เขตพิมายครับ พามาดูต้นไทรไทรงาม ที่มีรากที่สวยงามมากและเยอะเป็นสวนอายุ สามร้อย กว่าปีเลยครับ
นี่ครับทุกคนที่ผมมาได้นี่ก็คือพี่แทนพามานะครับอันนี้พี่แทนเคยมา
มาประมาณสามเที่ยวแล้ว
มาบ่อย อ๋อถึงว่า ไม่ต้องเปิดแผนที่เลย
เป็น เป็นแหล่งสวยงามที่สุดในเมืองพิมายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเมื่อสมัยก่อนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าก็มาเปิด แล้วก็รอสิบเราก็มาเปิดมันเป็นสถานโบราณที่น่าเที่ยวน่าชม
อ๋อ
อีก
นี่ครับ
ช่องเอ ชื่นใจพาเราไป เที่ยว
ก่อนที่เราจะเข้าไปชม ซุ้มไทรงามอายุ
ใจ
สามร้อย ปีขึ้นไปนะครับ
สถานที่งามแท้ไม่
เราก็มาดูประวัติคร่าวๆตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นอย่างที่พี่แทนได้บอกเมื่อสักครู่นะครับ
โลกในใจให้ ได้ดู
ก็มีพ่ออยู่หัวเสด็จรอเก้าและเสด็จรอสิบ
ทะเลสวยขาว
ท่านมาเปิดการพิธีนี้
น้ำใส
ซึ่งเป็นสถานที่เป็นมงคลเลยนะครับ
ป่าใหญ่ ให้ชื่นสายตา
เอาละครับ เมื่อเราดูตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ภูเขาสูงตามมาด้วยความ
ที่พระเจ้าอยู่หัวได้มา ทรงเปิดงานที่แห่งนี้ เราก็จะเข้าไปชม
ที่นี้มีความฝันให้จำ
ภายในซุ้ม ต้นไทรโบราณที่อายุ สามร้อย ปีกันครับ เชิญรับชมได้ณ
ไปกับเอไปดูไทยในฝัน
บัดนี้เลยครับ
ทุกเรื่องราวทุกการเดินทางนั้น ยิ้มและหัวเราะเราคุยกันมัน ช่องเอ ชื่นใจ
เดิน
นะครับทุกคน
ให้เราพบกัน
ทุกคนเห็นไหมครับมันจะเป็นรากบนหัว ที่ผมกับพี่แทนเดินอยู่ครับ เนี่ยดูอย่างสวยเลยเนี่ย
อืม สวยงาม
มันเหมือนอยู่ในอีกมิติหนึ่งอะ
ใช่
เนี่ยทุกคนดูข้างหลังนี่นะครับเนี่ยโอ้โหยังสวยอะดูดิ เหมือนอยู่
เหมือนอยู่ อะไรนะเหมือนอยู่ใน
เออ
ในในภพหนึ่งอ่ะอีกภพหนึ่งนะ เออเหมือนอยู่อีกภพหนึ่งเลยนะ
อย่างสวยอะทุกคนอันนี้อยู่อำเภออะไรนะพี่
อำเภอพิมาย
อำเภอพิมายจังหวัดโคราช
จังหวัดนครราชสีมา
นครราชสีมา เนี่ยน่าท่องเที่ยวทุกคนใครไม่เคยมาก็ลองมาลองเที่ยวดูครับเช็คอินมาดูก็ได้
เห็นแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชม ส่วนการเดินทางก็มาไม่ยากเลยครับ ห่างจากกทม แค่สามชั่วโมงโดยประมาณเท่านั้นครับ
ต้นไข่ใด หลังคามาสามร้อยห้าสิบปีมีตำนาน เคกิบมันเม็ดงามประการ รากพินงามคายรู้กว่าลำธาร คือไม่เชียวสุขใส มังรากใจคุ้มได้มันค่ากว่า
เรียกว่าถ้าหากถ่ายรูปมีหลายมุมให้เลือกสรรได้ถ่ายมาก และมาที่นี่ อย่าลืมกราบศาลที่เคารพของที่นี่นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีร้านค้าและร้านอาหารให้เลือกอีกมากมายครับ รอบหน้า ช่องเราจะพาไปไหน ฝากติดตามชม กดติดตามกันไว้เพื่อไม่พลาด โอกาสดีๆในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ